สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบว์แฟมิลี่เด้อค่ะ มาพี่น้องมากินก้อยข้าวปุ้น กับโบว์แฟมิลี่แล้วก็ แล้วก็ <laughs> I am ค่ะอเอ๋ยติดตามเมื่อใดทั้ง Facebook เด้อพี่น้อง TikTok มาบ่เว้าหลายยำอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> สวนน้ำกันแล้วเนาะเฮาทางนี้ลืมเอาจานรองบ่หมุมมือคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงดูด ลืมบอกเพิ่นตัวละผัก ผักกันจอง ลวกผักกันจองหมักถั่วฝักยาว ผักชะอม ผักขา ผักกระถิน แล้วก็เมล็ดผักกระถินอีก อืมแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆยำมาออเอาอันนี้คุยยำกรุบๆแท้ได้นี่บ่มุมมือหรอกผู้ขานี่
ซอสไปเลย
ม่วนมัน อากาศร้อนอย่าว่าฝนสิตกอีกนะอืมฝีมือ น้ำปลาน้ำปลาร้าพี่น้องฝีมือ I am เฮ็ดเอง I am ออกอืมมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
สดสดสด
เอาเบิ่ง
อ่านเบิดเด้อ
บ่เหลือ
<laughs>
แซ่บกินกับนี่เข้ากันได้
มันไม่หมามันว่าติดขมหน่อยหนึ่ง
ยอดมันนี่บ่
อืมคันแบบนี้น่าจะพอดี แบบที่ว่าแบบนี้บ่น่าจะพอดี
เบิ่งลองมาอืม
อืม
แซ่บ
มันขมอยู่ไสวะ
ขมอำลำบ่ขมแรง ขมแซ่บ ลองอันนี้ ผักผักขา <laughs> บ่เคยกินจักเทื่อเลยกับก้อยข้าวปุ้น
ใส่เบิดซุผักที่มี
มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คน ลืมเอาจานหอม บักถั่ว ไอแอม เพื่อนรักเด้พี่น้อง บ่รังเกียจกันเด้ เฮียลงนี่ล่ะ อืม ท้องฮ้องแล้วหิว
กินกินแฟมิลี่กิน
บ่บ่สิบ่เบิดมันสิเบิดอยู่เดะ ที่แรกว่าอย่าเฮ็ดหลาย
ที่อยากว่าสิเฮ็ดแค่สอง ย้านแต่บ่อิ่ม
สามถาดพี่น้อง
ย้านแต่บ่อิ่มก็เลยปาดสาม
เหรอ ทางนี้ว่าย้านแต่กินบ่เบิด อย่าเฮ็ดหลายเด้อ เอาไปเอามาบ่เหลือ
สมุนเยอะอยู่ดอก
แซ่บ แซ่บแซ่บ
สมุนนอนท่าอยู่
ท่านผู้ชมตามพี่น้อง วนคู่มื้อคู่มื้อยามถ่ายคลิป ลางเทื่อก็แล่นตำขาตั้งกล้อง
ไคอยู่บ่ตำถาด
โอ้ย แซ่บ อืม
ซดน้ำก่อน
ฝีมือ ซื้อก็ซื้อมาเองเฮ็ดก็เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย I am โบว์แฟมิลี่เก็บแอว เพื่อนมาเฮ็ดกับข้าวสู่กิน ดีหลายขอบคุณเพื่อนออนะ
โบโบแฟมิลี่ใช้แอลเยอะเกิน ขนเฟืองบ่
ขนเฟือง
อุ้ย ดูหลายเพิ่น
อืม
ฉันท่าจะไม่ไหว
แซ่บยับเข้ามาแน่ <coughs> ไปแล้วพี่น้องอาดลาด พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องโบแฟมิลี่เด้อค่ะ